ช่องรักขังทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางหาหนงิยมัดรวมของออกก้อนสอนเลขวันที่15มกราคม2568แนวทาง3หาหน่อยวันนี้วิ่งรูด1กับ4จอ1 0 1 8 1 9 4 5 4 6และ4 9 เม็ดเดียว1.4ชุด3ตัว9.14ชอบเลขตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยออกก้อนสอนเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครงทองด้วยนะครับสวัสดีครับ